สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Weekly Market Monitor นะคะ หรือว่า ฟิลลิปพิชิตการลงทุนในช่วงของการส่งท้ายปลายปีนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาถึง สี่ มกรานะคะ ปีหน้าเลย ก็คิดว่าคงไม่มีช่วงไหนนะคะ ที่จะ มีความสุขในการลงทุนเท่ากับช่วงนี้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าดัชนีเนี่ยปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุด หรือตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการพักตัวบ้างก็เป็นแค่พักสลับปรับฐานสั้นๆเท่านั้นนะคะ หลักๆก็ยังมองเป็นขึ้นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่ามีการปรับลงมามั่งในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวานะคะ ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ คิดว่าเป็นการ bye bye ซานตาคลอสนะคะ เพื่อที่การเพื่อที่จะให้มีการต้อนรับ January Effect นะคะ กลับขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าหุ้นใหญ่เนี่ยอาจจะหายไปนะคะ คือ take profit ออกมาบ้าง แล้วก็มาเล่นสลับในหุ้นเล็กหรือหุ้นไม้รองออกมาแทนนะคะ รวมถึงหุ้น laggard ต่างๆด้วยนะคะ แต่ก็น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเพื่อทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะคะ ท่ามกลางความผันผวนที่ยังมีอยู่มีอยู่ต่อไปนะคะ แนวรับเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า จุดนะคะ หุ้นที่เราเลือกมา สาม ตัวนะคะ ก็จะคละๆกันไปนะคะ ก็คือตัวเบ ซิงเกอร์ แล้วก็คามาดนะคะ อย่างตัวแรกนะคะ ก็คือเบ หรือธนาคารกรุงศรีเนี่ยจะเห็นได้ว่าเครื่องมือทุกตัวนะคะ โดยเฉพาะตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกลับมาให้สัญญาณซื้อแล้วก็ยืนเหนือ zero line ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ แนวโน้มก็เลยดูดีนะคะ คิดว่าถือว่ากลับมาเป็นขาขึ้นได้นะคะ ราคานะคะ แถวๆ สามสิบเอ็ด บาทบวกลบนิดหน่อยเนี่ยถือว่าน่ารับนะคะ แนวต้านก็คือการขึ้นปิด gap ที่เปิดไว้ที่ สามสิบสาม บาทนะคะ เป็นแนวต้านแรก แล้วก็ถัดไปก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ จุด cut loss เราก็มองไว้ที่ สามสิบ บาท ถัดมาก็คือตัวซิงเกอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งจะทะลุกรอบ downtrend line ขึ้นมาได้นะคะ ก็ถือว่าสวยงามมากทีเดียวสำหรับ pattern ของซิงเกอร์นะคะ มีลักษณะของการพักตัวมาประมาณ สอง เดือนกว่าๆแล้ว เริ่มฟื้นตัวโดยมีสัญญาณจากเครื่องมือโดยเฉพาะตัว directional indicator นะคะ หรือว่า ดี ไอ บวก ก็กลับมาลอยตัวเหนือ ดี ไอ ลบได้แล้วนะคะ ก็น่าจะถึงเวลาฟื้นตัวของซิงเกอร์นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ นะคะ ต้าน สิบ สิบแปดจุดเจ็ด ถึง สิบเก้า นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวคามาดนะคะ ตัวนี้ก็พักมานานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันได้แล้ว หรือว่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันได้แล้วนะคะ แล้วก็มีการฟื้นตัวของสัญญาณลบจากเครื่องมือ Modified Stochastic อย่างชัดเจนนะคะ ในกราฟรายสัปดาห์ด้วยนะคะ มีโอกาสลุ้นการฟื้นตัวสำหรับคามาดนะคะ รับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสิบ สตางค์นะคะ ต้าน แปด บาท แล้วก็ แปดบาทสี่สิบ นะคะ cut loss ที่ หกบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ก็ถือขอถือโอกาสนี้สวัสดีส่งท้ายปีเก่านะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ